สมมุติว่าไม่ ยังตกลงกันไม่ได้ก็อยากจัดให้มีการเลือกตั้งถ้าตกลงกันได้ก็เข้าสู่การเลือกตั้งตอนนี้ทราบว่า ฝั่งประชาธิปัตย์ส่งดรเอมานี่ก็จัดเต็มสูบเขาก็บอกเขาสู้เต็มที่ในขณะที่พี่วีระสมความคิดก็ยื่นร้องเอาผิดเขาเองก็ไปยื่นตัวดรเอก็ไปยื่นปปชให้ตรวจสอบผมเลยว่าผมผิดหรือเปล่าผิดดำเนินคดีกับผมเลยก็คนละหมัด ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ยืนยันจะสู้เต็มที่ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็กำลังมีปัญหาภายในพรรคซึ่งตอนนี้กำลังกระชับอำนาจและกำลังคุยกันในเรื่องของการกระชับอำนาจจะสร้างโน่นนี่นั่นขึ้นมาในส่วนของประชาธิปัตย์ นี่คือยกแรกเท่านั้นนะครับอย่างแต่อย่างไรก็ตามผมบอกว่ายังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งกรุงเทพมหานครแต่ถ้าจะเลือกตั้ง ปลายทางในเชิงงานสังเคราะห์ ต้องตกลงกันให้ได้ไม่งั้นจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตแน่นอน ในเชิงการวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาและคงเห็นพรรคการเมืองต่างๆมีการเคลื่อนไหว นะครับเพื่อไทยก็ส่งนะแต่ส่งสกแต่ไม่ประกาศว่าจะเอาชัชชาติเป็นคนอยู่ในคนกลุ่มเดียวกันชัชชาติก็อ้างว่าลงอิสระเพราะทำโพลมาแล้ว นะครับเห็นว่า ประชาชนโดยส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครไม่ต้องการให้ผู้ว่ากทมสังกัดพรรคการเมืองเขาก็เลยแยกนะครับในขณะที่ ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็ยืนเหมือนเดิม ยังคงยึดพรรคประชาธิปัตย์เชื่อว่าฐานพรรคประชาธิปัตย์มีอยู่ก็เลยส่งดรเอลงในนามพรรคประชาธิปัตย์สกก็ลงในนามประชาธิปัตย์ นะครับในขณะที่เจ๊หน่อยก็ส่งคนที่เคยมาอยู่พลังออยู่เพื่อไทยก็ลง พรรค ลงในส่วนของพรรคเจ๊หน่อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็ส่งสกลงในนามของพลังประชารัฐเป็นท้องถิ่น นะครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็มีการสนับสนุนสกลที นะครับโดยไม่มีการลงสมัครในนามพรรคการเมืองของพลังประชารัฐ นะครับในขณะที่อัศวิน ขวัญเมือง นะครับซึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คราวนี้อัศวินขวัญเมืองก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าจะลงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับต่อมาก็ไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลต่อมาท่าทีของอัศวินขวัญเมืองก็เบาลงไป นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือฟัดกันแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะชนะมีโอกาสมากกว่ากันในเกมนี้
กรุงเทพต้องดีกว่าเดิม
กรุงเทพเมืองฟ้าอมรเมืองที่คนสัญจรเพราะเป็นมหานครตั้งแต่ผมจำความได้เมืองนี้น่าหลงไหลไม่ว่าจะต่างภาคหรือต่างชาติก็อยากเข้าไปและผมนั้นภูมิใจในสิ่งที่อยากบอกว่าจะทุ่มทั้งใจมอบไว้ให้กทมพร้อมจะทุ่มเททั้งกายและหยาดเหงื่อทุ่มให้ทั้งแรงใจทำให้กรุงเทพนั้นต้องดีกว่าเดิม
กรุงเทพดีกว่านี้ได้ เรามา ร่วมกันทำให้ดีกว่าเดิม กรุงเทพดีกว่านี้ได้
ต้องดีกว่านี้ได้
ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน
ต้องดีกว่านี้ได้
กรุงเทพต้องดีกว่าเดิม
กทมบ้านเรามาช่วยกันทำให้ดูดีจะรถติดน้ำท่วมต้องแก้ไขโดยทันทีเพื่อคุณภาพชีวิตจึงต้องรีบทำให้คนกรุงเทพทุกคนปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ
กรุงเทพดีกว่านี้ได้ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน
กรุงเทพต้องดีกว่าเดิม
ผู้ว่าชื่อวิโรจน์กรุงเทพต้องหยุดไถทันที นี่คือภารกิจสำคัญที่ผู้ว่ากทมต้องจับมือกับข้าราชการน้ำดีในการขับเคลื่อนกทมไปสู่ทิศทางที่ดีอำนาจไม่ได้อยู่ที่ผู้ว่าหรืออำนาจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วผู้ว่าไม่คิดที่จะไปคุยเหรอครับผู้ว่าไม่คิดที่จะทะลุข้อจำกัดเหรอครับผู้ว่าต้องพร้อมคุยกับทุกหน่วยงานเพื่อทะลุข้อจำกัดเพื่อแก้ปัญหาถาวรให้กับประชาชนให้ได้ ถ้าผู้ว่าชื่อวิโรจน์กลไกผังเมืองทั้งหมดต้องถูกใช้เพื่อกำหนดเงื่อนไขในการพัฒนาที่อยู่อาศัยในราคาที่คนกรุงเทพจ่ายไหวควบคู่ไปกับเงื่อนไขการพัฒนาเมืองด้วยและทุกคนก็รู้ว่าค่าโดยสารรถไฟฟ้าที่แพงเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาจากสัญญาสัมปทานที่พัวพันกันมากกว่าสิบฉบับมีการเก็บค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนแต่ละสัญญามีเงื่อนไขในการเก็บค่าโดยสารไม่เหมือนกันผู้ว่าที่ชื่อวิโรจน์จะเปิดเผยสัญญาฉบับนี้ทันที
เราอยากให้กรุงเทพดีอยากให้เจริญเราอยากมีครูดีๆอยากให้กรุงเทพสะอาดเนี่ยแต่เราดูแล คนเราเองกันอะมากน้อยแค่ไหนบอกได้เลยว่าก็ยังดูแลไม่ได้ ไม่ได้ทั่วถึงนะฮะ
ในเชิงการวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาและคงเห็นพรรคการเมืองต่างๆมีการเคลื่อนไหว นะครับเพื่อไทยก็ส่งนะแต่ส่งสกแต่ไม่ประกาศว่าจะเอาชัชชาติเป็นคนอยู่ในคนกลุ่มเดียวกันชัชชาติก็อ้างว่าลงอิสระเพราะทำโพลมาแล้ว นะครับเห็นว่า ประชาชนโดยส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครไม่ต้องการให้ผู้ว่ากทมสังกัดพรรคการเมืองเขาก็เลยแยกนะครับในขณะที่ ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็ยืนเหมือนเดิม ยังคงยึดพรรคประชาธิปัตย์เชื่อว่าฐานพรรคประชาธิปัตย์มีอยู่ก็เลยส่งดรเอลงในนามพรรคประชาธิปัตย์สกก็ลงในนามประชาธิปัตย์ นะครับในขณะที่เจ๊หน่อยก็ส่งคนที่เคยมาอยู่พลังออยู่เพื่อไทยก็ลง พรรค ลงในส่วนของพรรคเจ๊หน่อยนะครับแล้วก็มีในส่วนของพลังประชารัฐพลังประชารัฐก็ส่งสกลงในนามของพลังประชารัฐเป็นท้องถิ่น นะครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็มีการสนับสนุนสกลที นะครับโดยไม่มีการลงสมัครในนามพรรคการเมืองของพลังประชารัฐ นะครับในขณะที่อัศวิน ขวัญเมือง นะครับซึ่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คราวนี้อัศวินขวัญเมืองก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจก่อนหน้านี้ก็ประกาศว่าจะลงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับต่อมาก็ไปพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลต่อมาท่าทีของอัศวินขวัญเมืองก็เบาลงไป นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือฟัดกันแบบนี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นใครจะชนะมีโอกาสมากกว่ากันในเกมนี้ เอาล่ะในเชิงงานสังเคราะห์จับหลักในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับผมเคยเรียนย้ำว่านะครับหลักที่เรากำลังเดินอยู่ตอนนี้เรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู ระยะแรกเราทำอยู่นะครับและ ระยะกลางเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศนี่คือหลักยุทธศาสตร์ของชาตินำประเทศเข้าสู่ระยะยาวคือแดนศิวิไลคือการเปลี่ยนแปลง ที่ทุกคน ชื่นชอบทุกฝ่ายชื่นชอบได้ประโยชน์ร่วมกันเรียกว่าสมประโยชน์ นี่คือหลักยุทธศาสตร์ของชาติ ตอนนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นมาแล้ว ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเกิดขึ้นมาแล้วในส่วนของเทศบาลทั่วประเทศ กำลังจะเกิดผู้ว่ากรุงเทพมหานครและเขตปกครองพิเศษพัทยา นะครับผมเคยเรียนย้ำว่าถ้าไม่พร้อมตกลงกันไม่ได้ก็อย่าจัดการเลือกตั้ง กรุงเทพมหานครให้จัดการเลือกตั้งเขตปกครองพิเศษพัทยาก่อน แต่ หลังจากที่พลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์ได้มีการตกลงกันคุยกัน ที่มูลนิธิป่ารอยต่อก็ตกลงตัดสินใจที่จะให้มีการจัดการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครและเชื่อว่า พรรคพลังประชารัฐ ฝั่งขวาว่าง่ายฝ่ายขวาจะชนะการเลือกตั้งจึงกำหนด ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับส่งให้กรรมการการเลือกตั้ง กำหนดวันที่ ยี่ที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดถึงสองมีสามสิบเอ็ด มีนานะครับถึงสองเมษาเนี่ยก็รับสมัครแล้วก็จากนั้นก็เลือกตั้งในที่วันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้น นะครับขณะเดียวกัน นะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวการเมืองจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะหนึ่งก่อนการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็สองระหว่างการเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งจะแบ่งได้เป็นสามยกนะครับรวมทั้งหมดก็เป็นสี่ยกนะสิ่งนี้ก็เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยกแรก นะครับจากสี่ยกซึ่งจะแพ้ชนะมันเกิดอะไรขึ้น ยกแรกชุลมุนฮะ แย่งผู้สมัครกันเองไอ้พรรคนั้นโดนพรรคนี้ไอ้พรรคนี้โดนพรรคนั้นไอ้พรรคนี้เคยตกลงจ่ายเงินกันแล้วก็ปรากฏว่าโดดพรรคโดดกันไปโดดกันมาโดดกันมาโดดกันไป ยังไม่นิ่ง ในขณะที่ พรรคไหนที่ลงตัวแล้วก็มีการ ฉลาดหน่อยนะก็เอาของใส่ เขาเรียกว่าเป็นถุงเป็นห่อถุงยังชีพไปให้กับคนป่วยโควิด สิบเก้า ตามบ้านต่างๆทำโครงการธงฟ้า นะฮะอีกพรรคหนึ่งก็สร้างครอบครัวขึ้นมานี่เป็นครอบครัวฉันพาแกนนำประธานชุมชนไปเที่ยวทะเล นะครับจากนั้นจ่ายหัวละ สามพัน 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 นะประธานชุมชนจากนั้นอีกทำอะไรต่อ นะ ก็มีการวางข้อตกลง นะครับว่าเป็นครอบครัวฉันแล้วนะมาลงกับฉันนะคนใกล้ชิดนายใหญ่คนใกล้ชิดภรรยาก็เป็นคนวางเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็วางคนตามเขตต่างๆแล้วก็สนับสนุนคนของตัวเองแต่ไม่ลงในนามพรรคเพราะทำโพลมาแล้วถ้าประชาชนไม่ต้องการคนที่มาจากพรรคการเมือง นะครับอันนี้กำลังเกิดขึ้น นะครับส่วน แต่ละฝ่ายแกนนำแต่ละกลุ่ม นะแต่ละพรรคการเมืองมุ่งไปหาเนี่ยประธานชุมชน นะประชาชุมชนตอนนี้สบายโอ้โหพุงพุยพรรคนี้ก็ สามพัน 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 พรรคไหนไม่มาโอ้ยพรรคอื่นก็มากันหมดคุณไม่เห็นมาเลย ทำไมฮะ หลอกรับประทาน ภาษาชาวบ้านก็หลอกแดกนักการเมือง การเมืองมันแพ้ชนะในระหว่างนี้ไหมยัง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  สิ่งที่เห็นในยกแรกเนี่ย มันจะเห็นไอ้พวกนักการเมืองที่เรียกว่าขาดอุดมการณ์หรือภาษาทางทหารเขาเรียกไอ้พวกกบฏ นะฮะรับเงินอยู่พรรคนี้ตกลงอยู่พรรคนี้มีเงินอยู่พรรคนี้ใกล้ๆใกล้ๆมาไอ้พรรคนั้นให้มากกว่ากระโดดหนี คนแบบนี้คบไม่ได้ และมีนักการเมืองอีกส่วนหนึ่งที่มาจากบรรดาสสผู้สมัครสสนะฮะและจะทำให้พรรคการเมืองแพ้ โดยเฉพาะพลังประชารัฐ ไอ้พวกตัดหัวคิว กำลังเกิดขึ้นไปฝากให้สสดูสสดูคุมหัวคิวระวังให้ดี พรรคมันจะแพ้ นะครับตัดหัวคิวกันเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดนะฮะนั่นหมายความว่าสุดท้ายพรรคก็จะลำบากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำป้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะไปใช้ในการทำงาน ค่าใช้จ่ายที่มันควรจะจ่ายก็ปรากฏว่าโดนตัดหัวคิวคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มานี่ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ตอนนี้จบหรือยังการวางตัวละครเหล่านี้มันจบหรือยังยังไม่จบมันยกแรกมันยังไม่ตกลงกันไม่ได้หรอกไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นสก มันยังตกลงกันไม่ได้ นะครับตกลงกันไม่ได้ว่าคนจะเอาลงกำลังแย่งกันไปแย่งกันมาขยับตัวละครกันไปสลับตัวละครกันมาจะรู้ตัวจริงๆจังเนี่ยหลังวันที่สองเมษายนทำไมหลังวันที่สองเมษายนวันสมัครเลือกตั้งแล้วเสร็จมันรู้ว่าใครลงพรรคไหนอะนะครับแต่การเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร นะเราจะเห็นตัวละครไอ้ปนี่ลงพรรคนี้อันนี้ลงพรรคนี้อัศวินมาไม่มาหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เรียกครบอ่ะจะลงอยู่หรือเปล่า นะครับเอาละคุณณัฐพลไปพบพลเอกประยุทธ์เรียบร้อยได้ตัวละครมา ได้เป็นสกลทีมาเรียบร้อยลูกอดีตเลขาคมชโอเคได้ลง นะครับเกมนี้จะชนะใครชนะจะแพ้นะฮะยากไหมไม่ยาก ตัวละครตอนนี้เละตุ้มเป๊ะ นะครับที่เห็นในกระดานเท่าที่เห็นนะมันยังไม่ finish นะมันจะต้องมีการลงสมัครเลือกตั้งแล้วเสร็จ นะวันสมัครนี่ก็จะแห่กันไอ้คนนั้นมีคนมาใส่ดอกไม้สีเหลือง มากขึ้นมากขึ้นใครใส่มากกว่ากันแห่คองแห่กองมงมงมั่งมั่งเนี่ยมันจะเกิดขึ้น แต่หลักที่ผมเรียนหุ้นส่วนคือไปเล่เลือกตั้งกรุงเทพมหานครตอนนี้คะแนนมันเลยแตก นะตอนนี้ก็มีอย่างน้อยห้าตัวละครเนี่ย ห้าพรรคการเมืองลงแข่งเสียง พรรคฝ่ายแดงพรรคฝ่ายแดงก็สาม เหลืองก็สามตอนนี้เดียวเดียวอ่ะไม่ใช่เดียวเดียวซัดกันหกหกอ่ะ ฝั่งละสามนะครับฝั่งเหลืองสามฝั่งแดงสามซัดกันนัวเนียอุตลุดวุ่นวะวุ่นวาย นะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันจะไม่เป็นการชนะเด็ดขาดคะแนนจะไม่เป็นกอบเป็นกำเก้าแสนล้านสอง นะเหมือนสมัยอดีตหม่อมหลวงสุขุมพันธ์บริพัตรนะแซมยุรนันท์ หม่อมปลื้มในสมัยก่อนหน้าเนี่ยมันจะไม่มันจะคนละอย่างละคราวนี้คะแนนมันจะ แตก เป็นอย่างน้อยหกฐานการเมือง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นแต่ใกล้ๆเดี๋ยวมันจะมีกลยุทธ์นี่ว่า นะครับตอนนี้มันเป็นยังไงตอนนี้มันวางตัวละครมันยังไม่ลงตัวการวางตัวละครยังไม่ลงตัวเนี่ย น่าสนใจนะ น่าสนใจตรงที่ว่าตกลงใครจะลงสมัครบ้าง อัศวินขวัญเมืองต้องตัดสินใจให้ดีอยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะครับว่าจะวางตัวละครถ้าปล่อยอัศวินเข้ามาอีก แชร์คะแนนฝ่ายขวาก็ยิ่งจะมากขึ้น แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ ใช้หลักสมประโยชน์ ให้ตำแหน่ง ที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีให้ตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือให้ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกับอัศวินขวัญเมืองผมว่าเขาไม่ลงเลือกตั้ง เขาก็จะไม่ลงพอเขาจะไม่ลงปุ๊บ ฝั่งขวาก็จะไม่แตกมากขึ้นกว่านี้ตอนนี้แตกอยู่แล้ว นะครับพอเกมใกล้ๆเดี๋ยวมาว่ากันผมจะอธิบายให้ฟังว่าเกมมันควรจะเดินยังไงยังไงแต่ตอนนี้มันกำลังชุลมุนในยกที่หนึ่งมันจะมีสี่ยก ยกสุดท้ายในยกยกที่ ยกที่สี่เนี่ย มันจะย่อยๆออกมาอีกนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำแล้วจะได้ประโยชน์ก็คือพยายามบีบฝ่ายขวาให้เป็นก้อนเดียวกันตอนนี้ฝ่ายซ้ายแตกเป็นเสี่ยงเป็นเสี่ยงเป็นเสี่ยงแล้วนะแต่ละฝ่ายก็สามสามอ่ะ นะฝั่งขวาก็มีสกลทีนะฝั่งขวาก็มีดรเอ ฝั่งขวานะก็ยังมีคุณรสนาอีกนะเออคุณรสนาอีกนะโอ้ฝั่งขวานี่มีสี่นะ นะแล้วก็ยังมีของ อัศวินขวัญเมือง ต้องวางข้อตกลงให้ดีบีบเกมให้เล็กที่สุด นะครับวิธีบีบเกมก็มันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างที่ผมบอกอะถ้าสมมุติว่าไม่ ยังตกลงกันไม่ได้ก็อยากจัดให้มีการเลือกตั้งถ้าตกลงกันได้ก็เข้าสู่การเลือกตั้งตอนนี้ทราบว่า ฝั่งประชาธิปัตย์ส่งดรเอมานี่ก็จัดเต็มสูบเขาก็บอกเขาสู้เต็มที่ในขณะที่พี่วีระสมความคิดก็ยื่นร้องเอาผิดเขาเองก็ไปยื่นตัวดรเอก็ไปยื่นปปชให้ตรวจสอบผมเลยว่าผมผิดหรือเปล่าผิดดำเนินคดีกับผมเลยก็คนละหมัด ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ยืนยันจะสู้เต็มที่ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็กำลังมีปัญหาภายในพรรคซึ่งตอนนี้กำลังกระชับอำนาจและกำลังคุยกันในเรื่องของการกระชับอำนาจจะสร้างโน่นนี่นั่นขึ้นมาในส่วนของประชาธิปัตย์ นี่คือยกแรกเท่านั้นนะครับอย่างแต่อย่างไรก็ตามผมบอกว่ายังไม่ถึงเวลาเลือกตั้งกรุงเทพมหานครแต่ถ้าจะเลือกตั้ง ปลายทางในเชิงงานสังเคราะห์ ต้องตกลงกันให้ได้ไม่งั้นจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่คว ดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา